ก่อนจะดูรีวิวกันวันนี้มาถึงเดือนเกิดกุมภาพันธ์แล้วนะครับใครที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้รับส่วนลดนะครับทั้งหมด3โปรหลักนะครับผมก็คือ1ซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด400 บาท2ซื้อครบ 7,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด700 บาท3ซื้อครบ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับได้ส่วนลด 1,500 บาทนะครับโปรโมชั่นนี้ก็สำหรับ ลูกค้าที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์ นะครับผมส่วนโปรสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เดือนเกิดเดือนนี้นะครับซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปได้รับส่วนลดทันที 200 บาททุกรายการนะครับถ้าซื้อครบ 4,000 บาทนะ วิธีการยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับผมก็คือถ่ายหน้าบัตรประชาชนนะครับ บังเลขบัตรไว้นะครับกรณีที่จะซื้อบีบีกันนะครับก็บังเลขบัตรไว้ผมต้องการแค่ดูเดือนเกิดนะครับส่วนแบงก์กันนะครับก็ ถ่ายมาพร้อมหน้าบัตรเลยนะครับเพราะผมจะทำใบซื้อให้กับทุกท่านนะครับผมนะก็โปรนี้สำหรับโปรเดือนเกิดเนี่ยไม่นับรวมสิทธิ์ท่านใดที่รับโปรเดือนเกิดแล้วนะครับก็ได้ตามโปรโมชั่นเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ชมรีวิวกันต่อได้เลยครับ
โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Maruzen นะครับ APS 01 นะครับผม Gravd Master นะครับ airgun นะครับเป็นปืนอีกรุ่นหนึ่งที่คนหาเล่นกันบ้านเรานะ เล่นกันเยอะมากนะครับ ไม่เชิงเยอะแล้วกันเป็นกลุ่มคนเล่นแล้วกันเนาะเป็นปืนทรงแบบกีฬาโอลิมปิกแล้วมันเป็นรุ่นหายากในบ้านเรามากๆนะครับ ไม่เห็นในบ้านเราแล้วนะครับ ตัวนี้เปิดราคาที่ 11,500 บาทนะครับ แถมลูก1ถุงนะครับนะครับ แล้วก็อย่าลืมตอนนี้มีโปรโมชั่นใครเดือนเกิดเดือนนี้ก็สอยซะนะครับนะ แล้วก็มาพร้อมกับ red dot นะครับผมตั้ง red dot ให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ ยิงคมๆเลยนะ ระยะพวกนี้ยิงได้ไม่เกิน 10 เมตรแล้วนะไม่เกิน 10 เมตรนะ7 ถึง 10 เมตรนะครับ ตามที่เขาลงไว้หน้าเว็บนะครับผมเพราะโดยหลักๆ แล้วพวกนี้เขาแข่งกันยิงได้ไม่ไกลนะครับอันนี้มาพร้อมกับกล่องเดิมนะครับผมกล่องเดิมจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมเปิดกล่องมานะครับผม นี่กล่องเดิมอยู่ครบโอ้แล้วปืนที่กล่องครบนี่หายากมากนะครับ เปิดกล่องมานะครับผมนี้ bubble นะครับนี่เป้าเดิมยังอยู่ลูกเดิมยังอยู่นะครับ ศูนย์หน้าหลังเดิมนะครับ อะไรอยู่ครบหมดไกมีให้เปลี่ยนอีกด้วยนะครับ เป้าคู่มือ โอ้โห เจ้าของเก่าเก็บดีมากนะครับผมอันนี้อะไรเนี่ยไม่ได้ดูนะโอ้เพจไปซ้อมยิงได้เลยนะนี่อ๋อมีการซ้อมมาบ้างโอ้กลุ่มกระสุนดีมากเลยนะครับกลุ่มดีอยู่แล้วปืนนี้มันเอาไว้แข่งเนาะนะครับปืนสไตล์โอลิมปิกนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นอัดลมไม่ใช่อัดแก๊สนะครับ ใครหาอยู่ก็จัดนะหลุดยากมากนะตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่หลุดค่อนข้างยาก เพราะว่าหนึ่งมันหาซื้อไม่ได้ในบ้านเรา แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้าง rare นะครับ ผมในสภาพตัวปืนนะครับ ประกับเป็น ไม่ใช่ไม้นะครับเป็น ABS นะครับลายไม้นะครับผมนะไกแต่งสามารถปรับตั้งได้ตามเจ้าของเลยนะครับแต่ผมว่าตำแหน่งเนี้ยพอดีแล้วเจ้าของเก่าตั้งมานะครับนี่เลย 5.95 มิลลิเมตรนะครับหรือลูก 6 มิลนั่นแหละครับตามจริงแล้ว 6 มิลมันก็ไม่ถึงหรอกแต่มันปัดเศษขึ้นไป นะครับ สภาพถือว่าดีนะครับสภาพดีสวยนะครับส่วนตัวมือตรงนี้สามารถปรับได้แล้วแต่ท่านจะไปปรับเลยก็คือคลายน็อตออก2ตัวนะครับในนั้นมีเหมือนจะมีหกเหลี่ยมให้นะผมออกไปตั้งนะครับ เนี่ยก็คือคลายน็อตแล้วขยับขึ้นมาได้อีกนะครับเอาตามสรีระมือของท่านเวลาจับให้มันกระชับยังไงอะไรยังไงเงี้ยครับแล้วแต่เลือกเลยนะครับวิธีการใส่ลูกนะครับก็คือเลื่อนตัวนี้มาแล้วให้ล็อกนะครับตัวนี้คือช่องใส่ลูกนะครับผมอันนี้เป็น safe นะครับผมนะ safe ก็คือลั่นไกไม่ได้นะครับกด safe นะครับอันนี้ก็ปิดไปนะครับ วิธีการดูแลรักษาเจ้าตัวนี้นะครับง่ายๆคลิปนี้จะสั้นมากนะครับเพราะว่าระบบมันมีไม่ได้เยอะนะครับก็คือดึงมาแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วตรงนี้เขาจะมีรูเหมือนรูระบายลมออกถูกไหม คือรูไว้ให้ลมออกลมเข้านะครับก็คือเอาง่ายคือผมว่ามันเอาไว้ maintenance นั่นแหละนะครับผมเราก็ฉีดเข้าไปเลย นะครับ นึกว่าหมดแล้วนะ ฉีดสัก2ฟืดนะครับผมเท่านี้แล้วก็ฉีดชโลมข้างนอกนิดนึง เพื่อที่จะให้มันลื่นนะครับแต่ทำไมผมไม่ลงจระบีขาวเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับตัวนี้นะ เพราะระบบมันไม่ได้แบบ1สปริงไม่ได้หนักมากเอาแค่ไม่ให้ O-ring มันเสื่อมสภาพแค่นั้นเองนะครับและเป็นปืนที่ความแรงไม่เยอะนะครับความแรงไม่เยอะนะ ถึงแม้จะความแรงไม่เยอะแต่ความแม่นนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหน่ากลัวนะครับ แต่ระยะยิงเขาไม่ได้ไกลมากอย่างที่บอกครับเพราะว่าเวลาเขาแข่งกันจริงๆเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขายิงกันไม่เกิน10 เมตรนะครับ เอาเขาเรียกว่าเอาเป็นปืนไว้ฝึกสมาธินะครับฝึกความนิ่งนะครับผมนะ แต่วันนี้ผมจะนิ่งไหมไม่รู้นะครับเนื่องจาก ไข้รับประทานมา2 วันแล้วก็มือสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยครับ คือเหมือนผมปวดกล้ามเนื้อมาหลายวันแล้วแหละแต่มันไม่มีอาการไข้แล้วอยู่ดี2 วันก่อนมันเหมือนมันเริ่มทรุดนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักมากก็ดีขึ้นนะครับ ของมันก็เลยดองพอดองเสร็จปุ๊บสภาพผมก็อยู่สภาพเนี้ย นะครับ <laughs> คือไข้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนแบบไม่ได้เป็นหนักมากนะครับแต่แค่มันเหมือนแบบปวดเนื้อปวดตัวไปแบบ หลายวันเลยนะครับ ไข้ลงกล้ามเนื้อหรือไงไม่รู้นะครับแล้วมันเหมือนแบบไม่มีแรงนะ แต่วันนี้ก็ฟื้นแรงมาบ้างแล้วแต่ดูท่าน่าจะได้กลับไปป่วยกับผมว่านะความรู้สึกผมนะ <laughs> เดี๋ยวได้กลับไปป่วยอีกแน่นะครับถ้ายังฝืนทำงานอยู่แบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรครับ ไหนๆก็มาเยอะแล้วก็จัดซะหน่อยนะครับผมนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะก็คือฉีดข้างนอกเนี่ยเราไปลูบเก็บทำความสะอาดนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าใครได้ไปของหายากนะครับ APS 01นะครับผม นี่ โลโก้ชัดเจนนะจ๊ะนะครับ โลโก้ชัดเจน APS 01นะครับ สวยๆเลยนะตัวนี้นะ นะครับใครชอบความแม่นยำเอาไว้ฝึกสมาธินะครับเป็นปืนที่ใช้ฝึกสมาธิได้ดีนะครับไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้องซีเรียส ตั้งมั่นแล้วก็ยิงโป๊ะเข้าไปนะแม่นมากตัวนี้ยิ่งตั้ง red dot แล้วด้วยคมๆบอกเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ
โอเคมาเดี๋ยวมาทดสอบยิงเจ้าตัว APS นะครับ 01 นะครับ รุ่น Limited ที่บ้านเราเฉยนะครับอย่างว่าครับมันกลุ่มคนเล่นมันน้อยแล้วราคาปืนเลยสูง นะครับ มาทดสอบ ความแรงก่อนเลยนะครับ ความแรงนะครับวัดเดี๋ยววัดลูก 20 ก่อนโดยปกติปืนพวกนี้เขาใช้ลูก 30 เนาะแต่วันนี้ผมเอาแค่ 25 ก็พอเพราะว่า standard บ้านเราปืนพวกนี้มันยิงไม่ได้ไกลผมว่าถ้าเราไม่ได้เอาไปยิงแข่งหรือเอาไป คือบ้านเรามันไม่มีแข่งมาแล้วเอาไปยิงเล่นอ่ะผมว่า 25 มันกำลังดีแต่ 30 ว่ามันหนักไปหน่อย นะ แต่ส่วนใหญ่ที่ญี่ปุ่นเขาแข่งกันเนี่ยเขาใช้ลูก 30 นะครับ เดี๋ยวใส่ลูกนะครับก็คือสอนแล้วต้นคลิปเนาะก็เดี๋ยวผมหยอดให้ดู หยอดลงไปเลยนะครับอันนี้แค่วัดความแรงก่อนนะครับ มันจุได้ประมาณ 11 นะครับผม อันนี้ลูก 20 นะ239 นะครับ243 229ลูกปนไหมเนี่ย <laughs> ไม่ขึ้นนะครับ ความแรงอยู่ประมาณ240นะครับก็ถือว่าปกติของเขานะ ความแรงขนาดนี้ถือว่าปกตินะครับไม่ได้แรงเวอร์วังนะครับผมเดี๋ยวต่อไปใช้ลูก25ในการทดสอบความแม่นยำนะครับอันนี้ยิงระยะเดียวนะระยะ10เมตรนะครับเพราะว่าปืนพวกนี้ยิงได้ไม่ไกลนะครับยิ่งใช้ลูกหนักลูกยิ่งตกไวนะครับซึ่งระยะแข่งเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 7-10 เมตรเท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราก็ทดสอบความแม่นยำนะครับ red dot ผมตั้งแล้วนะครับผมไป ดูกันดีกว่าครับผม โอเคมาก็10 เซน แล้วก็5 เซนนะครับระยะ10 เมตรนะครับผมจากจุดที่ผมยืนนะครับ red dot ตั้งแล้วนะครับ เพื่อได้จะไปยิงจริงๆมันก็ยิงไม่ระยะไม่เกินนี้อยู่แล้วแต่วันนี้ผมอาจจะมือสั่นเล็กน้อยนะครับเพิ่งจะหายไข้แล้วแรงมันยังไม่ ค่อยมีเท่าไหร่นะครับพอมีเขาเรียกพอมีแล้วนะครับมาดูกันนะครับ ลืมไป save ไว้นะครับ <laughs> โอเคกดเดี๋ยว กด save โอเค ว่ากดไกลไม่ลงไกลมันนิ่มนะ
ไม่ค่อยนิ่งนะครับมือสั่นนะตอนนี้ มือสั่นนะครับ ถ้าเป้า10 เซนผมว่าได้อยู่นะ ใครมือนิ่งๆก็จัดนะครับตอนนี้ผมมือไม่นิ่ง มือผมไม่นิ่งนะครับตอนนี้ เพิ่งหายไข้แล้วมันปวดกล้ามเนื้อนะครับ ปวดกล้ามเนื้อที่แขนมากเลย ไม่ใช่แค่ที่แขนตอนนี้ทั้งตัวครับ เหมือนถือของหนักๆนานๆไม่ได้ โอเคลูกหมดก่อนนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมนะก็เป็นปืนที่เวลายิงระยะค่อนข้างใกล้นะครับประมาณนี่10 เมตรนะนี่ผมแขนสั่นนะครับเนื่องจาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไหมแต่ก็ดี <laughs> ก็ยังมีปวดเนื้อปวดตัวแล้วถือปืนมือเดียวด้วยนะครับมันเกิดการสั่นของกล้ามเนื้อนะครับมือเลยสั่นนะปกติปืนพวกนี้มันไม่ได้หนักทำ balance ดีนะครับใครชอบปืนสไตล์แข่งเอาไว้ยิงเล่นสนุกๆฝึกสมาธิได้ดีนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีสมาธิเลยนะตอนนี้ <laughs> นะครับปิด red dot ก่อนจะทันหมดนะฮะเพิ่งเปลี่ยนฐานใหม่ๆนะไม่ได้เดี๋ยวหมดนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับท่านใดรับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรานะครับและ BK Airsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ